สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลุงใจดี Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Genshin Impact ครับ ไม่ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ใน Genshin Impact นะครับ ก็กลัวว่าเดี๋ยวน้องๆหลายคนนะครับ จะคิดถึงนะครับ ประกอบกับว่าตอนช่วงนี้นะครับ ใน Genshin เนี่ยก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาพอดีนะครับ พี่ลุงก็เลย ทำรีวิวนะครับ กิจกรรมใหม่นะตอนนี้นะครับ เพื่อให้หายคิดถึงกันไปก่อนนะครับผม นะครับ อย่างวันนี้นะครับก็มีกิจกรรม สมุดกิจกรรม Overflow Mastery นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สมุดพรสวรรค์เนี่ยจะ drop เป็น 2 เท่านะครับ ก็กิจกรรมนี้เนี่ยจะมีอยู่ 6 วันนะครับ แล้วก็ แล้วอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ก็คือกิจกรรมเส้นทางพิศวงนะครับ มาถึงเรื่องของกิจกรรม Overflow Mastery ก่อนนะครับ กิจกรรมนี้ก็มียังเหลืออีก 6 วันนะ แล้วก็กิจกรรมนี้ก็ง่ายๆ ตรงที่ว่าพอไปฟาร์ม dungeon พรสวรรค์นะครับ
不如在周围找找看吧，
เราก็จะได้รับทรัพยากรเป็น 2 เท่านะครับผม
说不定有宝藏。
ก็ดูได้จากตรงนี้เลย เห็นไหมครับ มันก็จะมีโบนัสคูณ 2 อยู่นะครับ ก็จัดไปนะครับ อย่าให้เสียนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีในการจะฟาร์มสมุดพรสวรรค์นะครับผม อีก 6 วันเนี่ยก็แปลว่า มีโอกาสที่จะได้รับพรสวรรค์ในทุกๆรูปแบบเลยนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆกับน้องๆเนี่ยวางแผนการใช้เรซินให้ดีนะครับ ใครที่ยังเก็บเรซินพระจันทร์อยู่เนี่ย ช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มที่จะออกมาฟาร์มนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่พอนะ เอาละครับ อันนี้ก็กิจกรรม Overflow ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่วันนี้ที่พี่ลุงจะมารีวิวก็เป็นกิจกรรมเส้นทางพิศวงครับ เพราะว่าการจะทำกิจกรรมนี้เนี่ยต้องไปทำ quest ก่อนนะครับ ถึงมาช้าแต่ก็มานะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปทำ quest กันนะครับ ว่า quest นี้ทำอย่างไร ทำแบบไหนนะครับ แล้วก็ ในคลิปนี้นะครับ พี่ลุงอาจจะพูดน้อยลงนะครับ เนื่องจากว่า เสียงพี่ลุงเนี่ยยังไม่หายดีนะครับ อาจจะมีแหบๆอยู่บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาต อาจจะไม่ได้อธิบายหรือไม่ได้พากบทสนทนานะครับ แต่จะเป็นไกด์สำหรับ บอกว่ากิจกรรมอยู่ตรงไหนแล้วต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้างละกันนะครับ ไปครับเราไปเริ่มกิจกรรมกันเลย เอาละครับหลังจากช่วยน้องเอลลี่แล้วนะครับ เราก็ได้รับ quest มาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะ warp กันไปที่ Star Nash Cliff นะครับ เอาละครับมันก็คือเนื้อกุ้งนั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะวาร์ปกันไปที่รูหัวภูครับผม โอเคครับ หลังจากคุยกับฮิริชูแล้วนะครับ เราก็ต้องให้ความช่วยเหลือนะครับ โดยการไปปราบศัตรูที่แข็งแกร่งนะครับ พอเราปราบโจรเรียบร้อยนะครับ เราก็กลับไปหาฮิริชู
飞比跑快吧。
ที่เดิมครับ เอาละครับ เราได้เบาะแสมาแล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องแปลคู่มือนะครับ ซึ่งมันแปลคู่มือตามเวลานะครับ อันต้านูนูนะครับ
好想坐在大树上，
เราเปิดอ่านคู่มือนิดนึงนะครับ
手边有喝不完的苹果酒。
อันต้านูนูแปลว่าเที่ยงคืนครับผม โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นแปลว่าเราจะต้องมาตรงนี้ตอนเที่ยงคืนนะครับ จัดไปครับ เดี๋ยวเราวาร์ปไปตรงนี้ก่อนครับ เอาละครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเวลานะครับ เป็นตอนเที่ยงคืนครับผม เอาละครับ เนื่องจากว่ามันไม่เที่ยงคืนเป๊ะนะครับทุกคน เราอาจจะต้องรอเวลานิดนึงครับ
花更大。哦，
นี่ครับฮิริชูสุดแปลกครับผม เราต้องฆ่าเจ้าตัวนี้นะครับ
收起来吧。
เรียบร้อยครับ พอเราจัดการฮิริชูสุดแปลกเสร็จก็ ผ่านจุดแรกแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่ลุงเนี่ยก็มาเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าเป็น guideline ตัวอย่างเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ สนุกกับการทำ quest นะครับของ Genshin Impact นะครับ แล้วก็อย่าลืมฟาร์มกันนะครับ สำหรับเส้นทางพิศวงเนี่ยก็จะได้รับรางวัลเป็น Primogem นะครับ แล้วก็ เฟอร์นิเจอร์ประดับต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็หวังว่าคงจะหายคิดถึงกันไปบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะสำหรับวันนี้นะครับ พี่ลุงลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย